ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
อ่า พูดอะไรก็ได้ตอนนี้เราเดี๋ยวเราพามาเที่ยวคลองถมนะครับ อ่าเริ่มครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Family Tips นะครับ วันนี้ผมจะมากินกรงเล็บนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่คลองถมช่วงกลางคืนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เรามาจอดรถตรงคลองถมเซ็นเตอร์นะครับ
ตอนนี้เป็นช่วงมืดๆนะครับ มืดตาเอ๋อ
ตอนนี้เรามาเดินเข้าสู่คลองถมกลางคืนของคืนวันศุกร์นะครับ
มุมบนเดียวคอคนเดียว
นี่คลองถมช่วงกลางคืน
บางทีเขียนจะตัดคลิปไปก็ได้
ครับ ของเล่นต่างๆ ของเล่นต่างๆนะครับ
ไลท์เซเบอร์ ไม่เอาอยู่แล้ว
นี่ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่มีของเยอะแยะ
ทอม แอนเจอรี่
ร้านนี้จะเป็นเกี่ยวกับ วอลดินี่นะครับ
มีมาริโอทองด้วยนะครับดูนะครับ
ตัวการ์ตูน
มาริโอทอง
สวยดี
เนี่ย
นี่ร้านที่เรามาซื้อไอ้ตัว
ไอ้กรงเล็บนั่นนะครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับมันก็อยู่ตรงร้านนี้เลยครับ
กรงเล็บอะครับ นี่ร้านนี้ครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย
มีดาบด้วยนะครับ แต่มันอาจจะโดนบัง นี่นะครับ
นี่มีดาบด้วย
นี่ครับ มันซ้ำกันหมดเลยนะครับ เอาไปวางที่เดิมใช้
ราคาไม่แพงครับ
ราคาแค่100 กว่าบาทครับ
100 กว่าบาทเลยครับ
100 กว่าบาท
100 เดียวครับ 100 เดียวครับผม
พันล้านกว่าบาท
มีของเล่นมากมาย
100 บาท มา ไม่มีอะไรเลย
มีการ์ดครับ ของเล่นเต็มไปหมดเลย มีของเล่นเยอะแยะครับตรงนี้ก็มี
ห่าเอ้ย
เนี่ยเตี๋ยชอบตัวนี้
เครื่องบินด้วย
เครื่องบิน
มีโกฮังอันนี้ลูฟี่ โดราเอมอนคิดแล้วใช่ไหม
มีแต่ไม่เยอะครับนี่กันดั้มแต่บางคนที่ชอบกันดั้ม
อันนี้นะครับ มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้ คืออะไร
นี่จักรวาลหุ่นยนต์ นี่เล่มที่เตี่ยสะสมมาก่อนแต่ตอนนี้มันเป็นของใหม่แล้ว สะสมครบแล้วด้วย นี่
มา
ตัวนี้เมื่อก่อนจะมีโปสเตอร์อ่ะหายไปครับอย่ามืออย่าสั่นนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นของใหม่แล้วรุ่นใหม่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
สมุดสะสมครับ
เอาละ
โอเค
เอาไป เอาด้วยนะครับนี่เลยครับดาบ
อืม เดี๋ยวก่อน
ดาบดาบดาบ ดาบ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 
อืม550นะครับ สวยเลย
ส่วนอันนั้นมีเรือวันพีชเลยครับ
ไหนครับ
นู่น
เลโก้วันพีซ
นู่นนะครับ คุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นแต่
อันนี้รถบังคับ อืม
อันนี้รถบังคับเหรอ
อืม
มันดูใหญ่ๆยัง
อืมรถมันเท่ดิ
แต่น่าจะ
เนี่ย
มันดูใหญ่ๆ มันใหญ่ๆอ่ะ
ครับ ถ่ายได้อยู่ใช่ไหมครับ เนี่ยเตี๋ยเขาชอบรถมอเตอร์ไซค์คันนี้เลย เอาไปตั้งโชว์กับโมเดล เซนเซย่า
ก็เท่อยู่นะ
เนี่ย
เท่อะ นี่อ่ะ ไม่ตัวโมเดลเหรอ
อืม
อ๋อนี่มีเครื่องบินด้วยเครื่อง เอาไปทำอะไรได้ มีรถ อะไรรถโรงเรียนเลย
ใช่โอ้ยสมราคา ถูกด้วย
ราคา 1,500นะครับ
อืม
โอ้ตรงนี้ก็จะมี
นี่มันจะโชว์ตัวไอ้นี่ไง นี่รถเยอะแยะนะครับ
ข้างหลังอย่างดีอ่ะ ข้างหลังจริงๆที่คิดว่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์เฉยๆที่ว่าเอาไว้ใส่รถแต่ที่ไหนได้เอาไว้มันเป็นโมเดลอ่ะเอาไว้ใส่
อืม อืม นี่รถสีทอง
มันถอดได้
ทอง
ถ้าแกะลายทองเราจะมี
จะได้ของดี
เฮ้ย
เนี่ย อันนี้น่าจะเป็น
พวกดาบ
ไม่ใช่
มัน
เป็นเหมือนพรมอ่ะ เหมือนที่วางอะครับ
เอ๊ะนี่คือในเรื่องวันพีซเหรอ
อืม
อ่ะ
ที่วาง
เฮ้ย เฮ้ย
ที่วางโทรศัพท์
ไม่ใช่ เป็นเหมือน
เนี่ย
ไม่ มันเป็นของเล่น เนี่ย เมื่อก่อนเตี๋ยก็จะมาลื้อกองเนี่ยครับ เนี่ยมันเขาแข่งสวย เขาแข่งโชว์เนี่ย
ผักโชว์ครับ
เขาโชว์ ขับโชว์ครับ ดูล็อก
ส่วนใหญ่ตรงปลายหัวเครื่องบินมันชอบหัก จมูก
ซันจิ
อันนี้ผมเห็นตัวนี้ไม่หักผมก็เลยเอามา ผมเห็นหักตรงวางผมไม่หยิบ
อ๋อคามิว
อยากได้ตัวแมว เฮงลูฟี่เกียร์
ลูฟี่เกียร์5
เกียร์ห้ามาเลย
นี่เกียร์5เลยครับ
พี่เกียร์ห้าเลยอ่ะ
แต่เนี้ยได้ 2,500 ซึ่ง detail มันเยอะกว่าไง ตัวนี้จริงๆบันไดมัน 1,800 แล้วนะ ที่เตี่ยดูในเพจนะครับ ตัวเนี้ย ยิ่งตันเตี่ยยิ่งแพง ตัวเนี้ยไม่ค่อยแพง แต่ตัวเนี้ยแพง
อยากได้โซโลอยู่
มันประมาณนั้นนะ ใช่ไม่ได้แดงแบบไม่ได้แดงแป๊ดอะไรขนาดนั้น
จะเอาไปแกล้งใครครับ
แล้วตัวนี้อย่างมีเข้ามา
จะไปแกล้งอะไร
นี้ E86 น่าจะประมาณเกือบสิ้นปี ใช่ เนทพยายามไปคุยกับโรงงานให้เขาแบบส่งของใหม่มาแต่บางทีมันก็ไม่มา
ชอบเหรออ๋อ จะซื้อไปให้แฟน
แก้วไหนเนี่ย
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ล่ะครับ
พี่นัทครับพี่นัทแมวจักบาท
แมวตัวนี้
ตัวเล็ก80 บาท แต่เนทเก็บ
อยากได้ไหม
อันนี้ยังไม่เคยแกะแต่เนทเก็บมาแค่มินิ
อยากได้ไหม
GT แต่ถ้ามินิ GT บางตัวมันเป็นพาร์ท
อ่ะ เลือกเอาตัวหนึ่ง
เป็นตัวนู้น ใช่ แต่ซูเปอร์มันมีสองตัวแต่เอก
มันได้ตัวเดียวเอง มันได้ตัวเดียวครับ
ลายลายกระหลาบกับไอตัวธรรมดา
ง่าย
ลงได้เปิดท้ายได้
ขอโทษ พอลดได้ไหมครับ
พี่นัทลดได้ไหมครับแมวแมวเหมียว แมวได้80 บาทครับตัวเล็ก
เอาละครับ
รอเดี๋ยวของเน้นจะพยายามเน้นจะ
จะซื้อให้แฟน 80 บาท ไหวไหม ไหวไหมครับ
เรียกว่าสวยสุดก็ไอ้คันเขียวของเนี้แหละ สวยสุดพอล้อมันสวยสุดละ
ไปขอต่อพี่เขาไหวไหม ซื้อให้แฟนนะ
มันคนละลายคนละสีกันล้อนั้นล้อทองครับล้อกลางล้อทอง
ถามพี่เขา ถามพี่เขาดูนะ อ่ะ
ได้
พี่เขาจะลดให้ไหม
ไอ้รถแม่นสวยไหมที่เนสซื้อขายให้อันนั้นน่ะสวยแล้ว ไม่มีผลิตแล้ว ใช่
ของขวัญชิ้นแรกให้แฟน พี่เขาลดให้ไหม <laughs>
ไอรถคันนั้นมา
ยิ้มหน่อย
ไอรถคันนั้นมาค่ะเท่าไหร่อ่ะไอรถใหญ่ๆน่ะ ไอรถใหญ่ๆน่ะราคาเท่าไหร่
รถใหญ่ๆราคาเท่าไหร่
อยู่ไหมเอามาให้เนสติดกาวให้
ไหนอ่ะ
ลองให้
เดี๋ยวส่งให้แฟนดูว่าซื้อของให้แฟน นี่ไมโอซื้อของให้แฟนครับ รถคันนี้เหรอ
ใช่
มันเป็นรถแต่งอะน่าจะราคา สูงอยู่
40,000เหรอ
ไม่ถึง
ไม่ถึงน่าจะอยู่หลักพันนี่แหละ
หลายพันอยู่นะหลักหมื่นก็มีนะ
อ๋อต้องดูงานตัวเท่าเลส
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ล่ะครับ
ตัวนี้35,000ครับพี่
อุ้ย
แรงไหมราคาแรงไหม
ฮะ
สำหรับคนชอบไงเพราะว่ารถมันแรงจริงไง
แรง
สำหรับคนชอบ เตี่ยยืมใช้ไง ก็ไม่ต้องใช้ ที่ยืมไปจำได้ไหม
อืมอะไร
ที่
อ๋อ
ยืมไปเท่าไหร่นะ
จำไม่ได้
นี่ไงตัวที่เตี่ยมี
ใช่ใช่ตัวนี้เตรียมมีตัวนี้ก็มีของเอส
ใช่เหรอ
ใช่มันจะมีแบบยืนข้างกับหนวดขาวลูฟี่เลย
อ๋อคนละตัวเตี่ยนึกว่ามันเป็นตัวนี้ว่าเตี่ยไม่คุ้น แต่ตัวนี้มี ตัวนี้มี แต่เราไม่เคยมีดาบพิฆาตอสูร
ไม่เคยเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนใหม่
มันเป็นการ์ตูนรุ่นใหม่ เดี๋ยวก็จะมาดูของพวกเนี้ยที่ไปซื้อไปให้คุณ
กองนี้มีหลายราคาถูกสุด20จ้า ครับดูเลยนะจ้าแท้ญี่ปุ่นนะจ้ามีตัวของ
นี่
ตัวอะไรโรบิน
นี่ผ้า
พลังขึ้นต่ำ แขนหายไปไหน
แขนก็อยู่ใน
อ๋อ
บ้าน
เนี่ยเวลาเตี่ยมาซื้อให้พวกคุณ นี่ก็วันพีซ บัตไลเยีย
เหมือนดาบแต่ก็ไม่ดาบ
คลองถมวันศุกร์นะครับ รถเหล็ก
ดูเลยนะจ๊ะเซลล์ของเลยนะแท้ญี่ปุ่นนะคะ
นาฬิกา
ของแท้ราคาน่ารักน่ารักเลยนะจ๊ะ
การ์ด เดี๋ยวก็มาดูในกา
แท้ญี่ปุ่นนะจ๊ะไม่ก๊อปนะจ๊ะ
ในกาครับ
ไปลงซื้อบ้าน
อย่างก็อกซิล่ามีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ650 3,500พี่ครับอันนี้เท่าไหร่ สักครู่นะ ตอนนั้นมันเป็นงานปั๊มเจแปนเลยพี่
อืม
มัดเหรอมัด7 2 1
มีล้อนะครับ เท่เลย แต่อยากได้เล็กๆ สวย
ไปใส่ให้แมวยังได้
ๆ แต่ไม่เอา
แต่มันต้องเป็นรองเท้าเฉพาะ
นี่มันเป็นรองเท้าเท่ๆ แต่ถามว่า เอาไปแต่งตัวให้แมวได้ไหม ได้อยู่นะ
ไม่ได้
ก็หาคู่ใหญ่สำหรับเท้ามันหน่อย
อุ้ยโมเดลเต็มเลย
โมเดลครับ นี่ชาแมนคิง
เนี่ย ไม่เข้าใจ ถือ อันนี้กันดั้มปะหนูเคยเห็นอยู่
กันดั้ม
ที่เตี่ยเคยมีแล้ว
ใช่
ตอนนี้เตี่ยขายยัง
กันดั้มก็วางอยู่นั้น
ไม่เห็น ยูจิ เป็นเกียร์5ของเฮียชอบไม่ใช่หรอ
ในเกียร์5อ๋อนี่ไง
นิกะ
200เอง
อุ้ยถูกอ่ะ
ไว้รออาทิตย์หน้า วันศุกร์ชวนแม่มาเดิน
ไปเดอร์แมนเหมือนเชือกเลย
วันศุกร์ที่คุณเรียนพิเศษวันแรกอ่ะ พอคุณจะเลิกเวลานี้แล้วก็ขับรถมาจอดแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งน้องก็มาดูเตรียมเงินน้องได้
แล้วก็เตรียมเงินมา
หยิบได้
อะไรครับ
เนี่ยดาบ ทันจิโร่ ผมเคยมีบ้างคุณ อุ้ยหนักเนี่ย
ดาบทันจิโร่ ถามราคาคร่าวๆก่อน
ใครขาย
นี่ดาบทันจิโร่นะครับ อยากรู้ราคาเองก็ถามพี่เขาเลย นี่ก็อดซิลล่าอีกแล้ว
เจอบ่อย
เจอทีไรชอบเข้าไปดูทุกที ก็อดซิลล่ากับกาเมล่า ไม่รู้
มีแต่โมเดล
ถ้าแม่มาแม่โอเคคุณจะซื้อไหมครับ
คืออะไรครับ
ดาบ เห็นไหมถ้าอยากรู้ราคาก็ถามพี่เขาแค่นั้นแหละ ถ้าแม่คุณอนุญาตก็ได้
เขาบอกเท่าไหร่ บอกเท่าไหร่
1,200ครับ
1,200
เฮงมันบอกมันอยากได้แค่หาง เตี๋ยก็งง
เข้าไปทำไม
นะ
ไม่ได้อยากได้แค่หาง
ทำไมไม่เอาเต็มตัวไปเลย
ยังไม่ได้บอกอยากได้แค่หาง นี่บอกว่ามาขยับตรงนี้ได้ไหม
เดี๋ยว
นี้น่าสน
ไม่ได้ก็ได้อยู่นะมันมีล็อกของมันนะ
ไม่เก็บเลยได้ไหม
ไม่รู้แล้วแต่ชอบเดี๋ยวรอแม่มา ตัวเนี้ยอดเชื่อเตี่ย
อดแน่นอน
รอ ตังเตี่ย
อันนี้อดแน่นอนร้านละ
อันเนี้ยต้องแอบซื้อให้ ต้องแอบจิกแม่เหมือนเดิม เห็นโมเดลมันนะ ไม่ค่อยเห็นโมเดลมันหรอก
ก็คือมันไม่ขายแล้วเหรอครับ
มันเป็นการ์ตูนที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ครับ
ก็คือไม่ค่อยมีคนดู
ใช่แต่หนังสือการ์ตูนอะสนุกมาก แต่พอเป็นอนิเมะมันไม่สนุก
อ๋อ
ของเตี่ยชอบดีกว่า อุ้ย
อะไร
เปล่า เกือบเหยียบแล้วไง
เอาน้ำอะไร
เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งครับ
ครับ ใส่ถุงไหมคะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับขอบคุณครับไปเปิดเอาเอง
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
เปิดได้ไหมลูก
เปิดได้ไหม
ฉันไม่ได้
เปิดไม่ได้
มา
เฮ้ย
หลอดข้างหน้าได้นะคะ
เปิดได้ไหม ครับ หลอด
ไหนต่อ
ทานข้าวทานน้ำนั่งก่อนได้นะคะ
ขอซื้อ
อ๋อนี่ฝั่งไอ้ตรงนี้จะไปเยาวราช
มีใครโทรมาหรือเปล่า
ฝั่งนี้เราต้องไปขึ้นรถตรงนู้น
ไม่มีปลาหมึก มีแต่กุ้งมี
น้องมันจะกินด้วยครับ เราจบคลิปวันนี้ก่อนแล้วกันครับ คืนวันศุกร์ไม่ค่อยมีอะไร แต่ก็ยังมีอะไรให้ตื่นเต้นอยู่ วันนี้เราเจออะไรบ้างครับ เจออะไรเอ่ย ของขวัญ
เจอน้ำ
เจอน้ำ แล้วก็เจออะไรอีก
เจอขี้
เจอขี้ เจอเล็บสวยๆครับ บาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าที่ตลาดคลองถมในวันเสาร์นะครับ
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่อง Family Tips ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
รถ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ